กำลังมองหาจักรยานแม่บ้านในราคาที่ไม่แรงแต่ของครบสุดๆอยู่ใช่ไหม ต้องคันนี้เลย ตัวฮิตที่สุดของทางร้าน นี่คือ UMEKO รุ่น TULIP มีทั้งวงล้อ ยี่สิบ นิ้ว และ ยี่สิบสี่ นิ้ว คุณจะปั่นไปโรงเรียน ปั่นไปตลาด หรือให้ผู้ใหญ่ใช้ก็ตอบโจทย์ในคันเดียวเลย จุดเด่นคือเฟรมเหล็ก high-ten แข็งแรงทนทาน และตัวถังเว้าขึ้นลงได้ง่ายมาก โดยเฉพาะผู้หญิงใส่กระโปรงก็ไม่ต้องยกขาสูง เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วง เบรกหน้าเป็นเบรกก้ามปูคุมง่าย หลังเป็นดรัมเบรกจับแน่นแต่ไม่กระชาก จอดพักก็มีขาตั้งคู่ ล็อกสนิทไม่ล้มง่าย บังโซ่เต็มใบป้องกันเท้าหรือชายกระโปรงเข้าจานโซ่ มีบังโคลนหน้า และหลังกันเศษหินโคลนกระเด็น ด้านหลังมีตะแกรงพร้อมเบาะนุ่มๆ นั่งสบายสุดๆ ตะกร้าหน้าใบใหญ่ใส่ของได้จุใจ มีกระดิ่ง ที่พักเท้าใหญ่ๆ บันไดครบๆ แถมมีทับทิมสะท้อนแสงเพิ่มความปลอดภัยเวลาปั่นตอนค่ำสีมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี แดง ดำ น้ำเงิน ครีม และสีชมพูหวานๆแบบนี้เลย ส่วนเรื่องราคานั้นถือว่าไม่แรงเลย วงล้อ ยี่สิบ นิ้ว จากราคา สามพัน บาท ลดเหลือเพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท วงล้อ ยี่สิบสี่ นิ้ว จากราคา สามพันห้าร้อย บาท ลดเหลือเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ก่อนทำการจัดส่งนั้นจะมีพนักงานช่างของทางร้านทำการเช็คจักรยานทุกๆคันขั้นตอนยากๆทำให้หมดแล้วเหลือแต่ขั้นตอนง่ายๆให้คุณได้ทำเองนั่นก็คือใส่ตะกร้า ใส่ล้อหน้า ใส่แฮนด์ใส่บันได และใส่เบาะเท่านั้น ถ้าคุณทำไม่เป็นก็สามารถทักแชทมาขอคลิปวิธีการประกอบกับทางแอดมินได้นะครับ มีบริการหลังการขายตลอด ถ้าคุณสนใจจักรยานรุ่นนี้อยู่เพียงบอกสีและส่วนสูงของคุณมาในคอมเมนต์หรือ inbox จะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาว่าคุณเหมาะกับขนาดวงล้อเท่าไหร่ ก่อนจักรยานจะหมดนะครับสำหรับวันนี้จิระพาณิชย์จักรยานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ